สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมา <coughs> พูดคุยเรื่องนะครับ หลายๆคนที่มาวิ่ง Robinhood นะครับ ด้วยแอปทองนะครับ ก็บางคนก็จะบ่นว่าทำไมกดงานแล้ว สมมุติมันขึ้นมาไม่ถึงหนึ่งกิโลอย่างเงี้ย แล้วทำไมไปรับสามโล ขึ้นมาสองโลไปรับห้าโล ขึ้นมาสามโลไปรับสิบโล นะครับ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟัง นะครับ นึกภาพตามนะครับ คือ งานที่เด้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ ในการจ่ายงานของแอป Robinhood นะครับ แอปทองนะตอนนี้ มันเป็น รัศมีวงกลม นะครับ คล้ายๆการจ่ายงานของ Lalamove และ ไลน์ แมน เลย ถ้า ถ้าคนเคยวิ่ง เคย เคยวิ่ง Lalamove กับ ไลน์ แมน มาเนี่ย ก็จะเคยชินกับระยะกิโลที่เป็นหนึ่งกิโล สองกิโล สามกิโล เสียงอะไรวะ <laughs> นะครับ พวกนี้มันจะเป็นรัศมีในครั้งแรก เพราะว่าทำไมเขาไม่ยอมจ่ายงานเป็น G ระบบ จี พี เอส ที่แบบอันเนี้ยนะ มันจะได้ไรเดอร์ที่น้อย มันจะเห็นไรเดอร์ได้น้อย เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเขาจ่ายงานเป็น จี พี เอส ถูกไหม เป็นแบบนำทาง ถ้าเราห่างจากจุด จริงๆอ่ะ เราห่างด้วยรัศมีอ่ะ ห่างจากจุดที่ที่เราจะรับอ่ะร้านอาหารแค่หนึ่งกิโล แต่ถ้าตาม จี พี เอส อาจจะห่างกันที่สามกิโล ถูกปะ มันทำให้เห็นไรเดอร์ได้น้อยนะครับ สิ่งที่ไรเดอร์ต้อง ต้องคำนึงถึงตลอดก็คือแขวงร้านอาหาร แล้วก็จุดที่เรานั่ง เช่น สมมุติว่าคุณไปนั่งอยู่ตรง อ่า ถนนวิภาวดีรังสิต ถนนบางนาตราด อ่า ริมแม่น้ำ เช่น อ่า สีลม นะครับ บางรัก หรือพวกริมแม่น้ำทั้งหลาย เช่น อ่า นนทบุรี อะไรพวกนี้ พวกนี้มีความเสี่ยงทั้งนั้นที่คุณจะได้รับงานที่กิโลขึ้นว่าว่าใกล้ แต่สุดท้ายคุณไปรับไกล อย่างเช่น ถ้าถนนวิภาวดี นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณนั่งอยู่ตรง อ่า นึกภาพง่ายๆเลยนั่งตรง SCB SCB เนี่ยมันจะเห็นลาดยาวนะครับ ลาดยาวจตุจักรที่จะขึ้นประมาณสองกิโลหรือสามกิโลแปลกๆเนี่ยประมาณเนี้ยสามกิโล มันจะเป็นพวก ฝั่งที่ข้ามไปประชานุกูลมั่ง ตลาดบอมมาเช่มั่ง หรือพวกที่อยู่ฝั่งไอ้ อะไรนะ เทศบาลสงเคราะห์ฝั่งโน้น ลาดยาวฝั่งโน้น คุณก็ต้องไปกลับรถไกลไปวนรถไกล สมมติว่าคุณอยู่บางนาตราดใช่ปะ คุณอยู่เมกะบางนาก็ได้ คุณอาจจะกดได้ อะไรนะฝั่งรามสองอ่ะ มันก็จะกลับรถไกลถูกปะระยะการกลับรถมันไกล แน่นอนนะครับต้องให้คำนึงถึงอยู่หลายปัจจัยเลยแหละ ทำไมหลายๆคนถึงบอกว่าให้ วิ่งในถิ่นตัวเองให้มีความชำนาญ คุณผมวิ่งอยู่แถวเนี้ยสะพานใหม่สายไหม มันก็มีนะมันก็มีแบบข้าม ข้ามถนนไปอ่ะอยู่ดีแม่ง สมมติว่าผมนั่งอยู่ตรง เจอประจำถ้าคุณนั่งอยู่ตัดใหม่เส้นตัดใหม่สะพานใหม่อ่ะพวกปั๊มปตท.อ่ะ งานที่มันจะใกล้แล้วเด้งมาแล้วคุณไปรับใกล้ มันจะมีงานเส้นสุขาภิบาลห้าซอยห้า นึกภาพนะ สุขาภิบาลห้าซอยห้าเนี่ย มันจะเป็นทางลัดที่ ซอยสายหยุด รามอินทราสามสิบเก้าที่จะลัดไปออกห้าแยกวัชรพล แต่ เส้นตรงมันจะไป อีกเรานั่งปตท.ปุ๊บมันจะขึ้นตรงนั้นมันจะขึ้นอะไรว่าท่าแล้งมั้ง ท่าแล้งหรือ คลองถนนอะไรสักอย่างน่าจะเป็นหลักๆน่าจะแถวนั้นจะเป็นน่าจะเป็นท่าแล้งแหละแล้วมันจะ กลับรถไกลมาก คุณต้องไปกลับรถท้ายถนนนู่นแล้วก็โวกลับมา เพื่อจะไปเข้า ห้าแยกวัชรพลแล้วก็เข้าไปรับของข้างใน เจอประจำ นะครับประมาณนั้นหรือถ้าคุณนั่งอยู่ศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ย ตรงซอยสายหยุด บางทีอนุสาวรีย์ขึ้นมาสองโลแต่ไม่ใช่อนุสาวรีย์ที่อยู่เส้นสะพานใหม่นะ แม่งเป็นอนุสาวรีย์ที่อยู่นู่นกมสองลาดปลาเค้า <coughs> ก็จะไกลนิดหนึ่งแต่ว่านั่นแหละมันคือความชำนาญของตัวเราเองถ้าเราวิ่งแล้วเรารู้เขต รู้แขวงนะครับนั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้ทาง Skootar ก็ประกาศแล้วว่า แยกตัวกับไม่ได้แยกตัวหมดสัญญา มันเป็นสัญญาระหว่างสองค่ายแหละที่เขาในในในตอนนั้น SCB ก็คงคิดว่า ให้ลองกับ Skootar ก่อนถ้า work ก็ทำต่อแต่ถ้าไม่ work ก็แค่จบแค่หนึ่งปีแต่สุดท้ายแล้วมัน work เขาก็ออกมาทำ เอฟ เอ F แอปพลิเคชันเองก็หมดสัญญากับ Skootar Skootar ก็ทำการ โอนเงินค่าประกันสี่ร้อยอ่ะน่าจะทำการโอนเงินให้ เขาก็แจ้งในแอปแหละใครยังไม่ไปแก้ไขเลขบัญชีก็ไปแก้ไขซะนะ ถ้าหลุดออกมาเดี๋ยวอาจจะต้องเสียเวลาไป ทวงเงินนู่นนี่นั่นนะครับยังไง วันนี้ก็มาหลักๆก็มาเนี่ยแหละนะมาคุยเรื่องระยะทางที่มัน หลายคนก็จะบ่นคนที่เคยวิ่งแบบ วิ่งเลยนะวิ่งแก๊ป วิ่ง Gojek หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นรัศมีอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ที่มันเป็นตาม จี พี เอส อ่ะ ก็จะไม่เคยชินกับตรงนี้ คนที่วิ่ง LINE MAN และ Lalamove เก่าก็จะเคยชิน อ่าตัวของ foodpanda นี่ก็สุดยอดอยู่แล้ว รัศมีสิบโลส่งฟรี <laughs> วิ่งกันย้อนศรกันมั่วซั่วหมดเลยได้หมดเลย นะครับนั่นแหละนะครับมาพูดคุย ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็มาพูดคุยเรื่องนี้ มาปรับ อันนี้นิดนึงว่าจะกดงานยังไงให้มันแบบมันมันต้องมีวันหนึ่งมันต้องมีงานหรือสองงานอะแม่งต้องไปรับไกล แต่ผมไม่ซีเรียสหรอกผมคิดว่าถ้ามันมีงานให้ผมไปรับผมก็ไป เพราะว่าดีกว่ากดนั่งกดวืดสักสิบงานแล้วไม่ได้งานเลย นะครับโอเคอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe ช่อง เอมินทีวีด้วยนะครับสวัสดีครับ